เพื่อความมันของเกมนี้ ผมจะให้พี่ดวลปืนกับน้องออม
อย่างนี้พี่ก็ชนะดิ
ว่าแรมตันเป็น impostor แน่นอน
ไม่คิดว่าเขาจะกล้าปาด FBI ขนาดนั้นไอ้บ้าเอ้ย
Run.
พลาดแล้ว
อย่าเดินหนีจะไปตรงไหนกันเออ
ขามุย
อะไรกับเนี้ย
เฮ้ยออมมา skip แล้วมาดวลปืนกัน
แน่
แน่ ดวลปืนมา
เหลี่ยม
ไม่น่าให้อ่ะไม่น่าให้อ่ะสภาพนี้
ถ้ารอบนี้หนีล่ะถ้ารอบนี้หนีล่ะ
ปาดแก๊งมงกุฎเหรอ
น่าจะโดนดักปาดตรงท่อ
Engineer นะสินะ ผมอยู่กับสีม่วงอ่ะ
ผมอยู่กับสีดำครับ
แก้ไฟคนเดียวครับ
น้องอยู่กับสีขาวค่ะ
อ้าวแล้วใครไม่มีที่อยู่ล่ะ
เอาเปล่าเอาสักกลุ่มเมื่อล่ะอยู่สีขาวเอาสักกลุ่มเมื่อล่ะ
เอ้าก็อยู่กับสีขาวจริง
เดี๋ยวเขาเป็นโจ๊กเกอร์
ๆฮันแน่
ตอนนี้สถานะพี่แรมตันอ่ะไม่ใช่ engineer แน่ๆแล้วหนึ่งเจอศพ report ระยะมันถึงแต่ว่าพี่แรมตันไม่ report ศพ ฉะนั้นคือโอกาสที่จะเป็น Im หรือไม่ก็โจ๊กเกอร์สองอย่างไม่ใช่ engineer แน่
ซับ
เจอปุ๊บหนวกหูสักนัดหนึ่งเลยใช่ไหมพี่
โหวตผมออกได้นะโหวตผมออกได้นะ
เอาข้างๆหูเลย
อย่าไปโหวตอย่าไปโหวตสับมันดีกว่าอย่าไปโหวตสับมันดีกว่า
ตำรวจแล้วแหละต้องฝากตำรวจ
ฆ่ามัน
เดี๋ยวน้องฆ่าให้เอง
ไม่นะพี่น้องเล็ก
เดี๋ยวน้องฆ่าให้เอง
ใครก็ได้ส่งโชก๊วยมาหน่อยโชก๊วยโชก๊วย
อุ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยวิ่งกันเป็นขบวนขนาดนั้นวิ่งกันเป็นขบวนขนาดนั้น เย็นเย็น ใจเย็นเย็นไอ้น้องออมมันอยู่ไหนวะทุกคน น้องออมอยู่ไหน ปาดตำรวจ ขวดน้องออมเป็นตำรวจ น้องออมเป็นตำรวจน้องออมเป็นตำรวจ
ผู้ต้องหาหลบหนี
โอ้ยเต้าเทียนเขาฆ่าพี่บอดต่อหน้าผมเลย
โอ้โห
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่น้องเล็กพี่น้องเล็กตาฝาดแล้ว
ฟังผมขอพูดแค่15วิพอผมมาเดินกับพี่บอดลงไปข้างล่างแล้วแรมตันกระโดดท่อโชว์ผมเพราะว่าปาดผมไม่ได้เพราะผมมีเกาะ แล้วทันใดนั้นเองพี่บอดเดินมาเดินขึ้นไปข้างบนกับผมก็ซัดเลยครับผมพี่แรมตันกระโดดต่อหน้าผมแล้วก็ซัด
โหวตผมได้นะโหวตผมได้นะ
โหวตได้โหวตซัดคน
โหวตเลย
ผมมีข้อมูลผมมีข้อมูล
ยาวเขาไว้
อยุธยามีกุ้งเผา
โอ้โหไปเลยไปเลยมึงออกไป
มีโรตีสายไหมด้วยอร่อยมาก
5 minutes later.
โอ้ยกูยอมก็ได้วะกูยอมไปแก้ไฟก็ได้วะ ยอมไปแก้ไฟกูยอมไปแก้ไฟ เฮ้ย ไฟช้าจังวะ เฮ้ยสีม่วง
เล็ก
น้องเป็นคนฆ่าเขาเองพี่
ทำไมอ่ะ
น้องเห็นเขาอยู่ตรงตู้ไฟแล้วเขาไม่แก้ไฟอ่ะก็เลยปาดซะเลย
ใครอ่ะ
พี่ฟาลีนใช่
เชื่อไหมว่าผมอ่ะรู้ฆาตกรแล้ว
นั่นก็คือ
พี่พ่อบ้านพี่ ไม่ฟังผมนะน้องออมอ่ะน้องออมเป็นตำรวจเพราะไล่ฆ่าแรมตันใน wave ที่แล้วพี่ขวดไปรวมร่างกับผมมาใน wave แรก แล้วผมอ่ะจับแรมตันแต่ว่าเพื่อความมันของเกมนี้ผมจะให้พี่ดวลปืนกับน้องออม
อย่างนี้พี่ก็ชนะดิพี่เป็นตำรวจนะพี่บอกเลยนะ
มาน้อง skip แล้ว
พี่เป็นตำรวจ
ก็อย่างนี้ดิวะ
มาครับ
พวกแรมตันเป็น impostor แน่นอน
ไม่คิดว่าเขาจะกล้าปาด FBI ขนาดนั้นไอ้บ้าเอ้ย
ถึง wave นี้ได้ยังไง
โคตรกล้าเลย
พี่ wave แรกอ่ะยืนด้วยกัน
Run
พลาดแล้ว
อย่าเดินหนีจะไปตรงไหนกันเออ
คนหนึ่งเป็นหมอคนหนึ่งเป็นตำรวจพี่เหลืออะไร
ผมเป็นตำรวจ
เอาไปตำรวจแล้วมึงพูดทอดไอ้นี่โห
โอ้โหคุณไม่โดนปืนนะคุณเนี่ยโอ้
โดนแน่
ปิดไฟด้วย
เฮ้ยออมอย่าโกงนี่ออมปิดไฟอ่ะ ออมโกง
อะไรกับเนี้ย
เฮ้ยออมมาสคริปต์แล้วมาดวลปืนกัน
แน่
ดวลปืนมา
ไม่น่าให้อ่ะไม่น่าให้อ่ะสภาพนี้
ถ้ารอบนี้หนีล่ะถ้ารอบนี้หนีล่ะ
ไม่หนีดวลปืน
ตายแล้ว พี่พ่อบ้านครับจะฆ่าเจ็บฆ่าพี่ขวดพี่ขวดเป็นหมอใส่เกราะให้ผมตั้งแต่เวฟแรกผมเลยเชื่อใจเขาน้องออมอ่ะพาแรมตันกับผมออก
นี่ไงดวลปืนกันไงดวลปืนมาออม
ดวลปืนซะแล้วคนเราแบบคาร์บอยแล้วพี่ไม่มีหนีแล้วรอบนี้
ไม่มีหนี มาห้อง med bay แล้วก็เราหันหลังชนกันเหมือนเดิมรออเล็กพร้อม
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
หันหลังชนกันนะ
อย่างนั้น
ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มา
บอกแล้วบอกแล้ว
คุณจะมาซัดกับคาวบอยอย่างผมอย่างนั้นหรือ
ฝากกดไลค์กดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย